สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิป random ที่ส่งไปถึงคุณ ในสิ่งที่คุณอาจจะต้องรู้ครับในพลังงานของคุณ ต้องบอกว่านะครับสิ่งที่จักรวาลเนี่ยกำลังจะบอกกับคุณครับ คุณได้ไพ่Eclipse in Leo ครับ Compassion Shine Brightly Like the Star you are ครับ มี The Empress ครับ มี Six of Cups มี Justice มี Ace of Cups ด้วยนะครับใน Bottom of the deck ของคุณ แล้วก็มีคำว่า love ครับ แล้วก็มีคำว่า center ครับ center ใบนี้คือ Change me divine love into one who hold my center in all situation that matter how challenging fill me with serenity and calm นะครับ wrap me in your faith ครับ ต้องบอกว่าไพ่เนี่ยที่กำลังส่งถึงคุณนะครับ ผมต้องบอกว่าคุณเป็นความสวยงามอะครับ ในแบบของคุณแล้วอะครับ ผมรู้สึกว่าความเห็นอกเห็นใจหรือ compassion ขึ้นมาเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยคือไพ่ของจักระ คือไพ่ของการนั่งสมาธิ คือไพ่ของความสงบ คือไพ่ของการกลับมาสู่ศูนย์กลาง หรือเนื้อแท้ของจิตวิญญาณของตัวคุณ ซึ่งเนื้อแท้ของจิตวิญญาณของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความรักครับ เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ The Empress ขึ้นมาขยายไพ่ได้ทุกอย่าง เพราะว่า The Empress คือตัวแทนของความรัก ตัวแทนของ ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณที่มีแต่การแบ่งปันการให้อะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าในพื้นที่ของคุณในชีวิตของคุณเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งดีๆหมดแล้วครับ ผมรู้สึกว่าจักรวาลนะครับกำลังจะบอกกับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเบ่งบานมันเปล่งประกายออกมาจากตัวคุณ มันเปล่งบานมันเปล่งประกายออกมาจากจิตวิญญาณของคุณหมดเลย Center คือศูนย์กลางของจิตเดิมแท้ ตัวตนที่สูงขึ้น จิตวิญญาณ หรือดวงจิต หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น energy ของคุณทั้งหมดที่คุณสุขสร้างขึ้นมาครับ มันอยู่ในนั้นหมดแล้ว มันอยู่ในตัวคุณหมดแล้วครับ Ace of Cups ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่า สิ่งที่คุณจะได้เข้ามาครับในชีวิต Justice คือความสมเหตุสมผล Justice คือความสมดุล Justice คือความยุติธรรมในเชิงของกฎของจักรวาล เมื่อใดก็ตามที่คุณกำลังทำสิ่งดีๆนะครับ ออกมาจากดวงจิตของคุณ ออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ ออกมาจากความรักของคุณ ออกมาจากสิ่งดีๆทั้งหมดที่คุณมีเนี่ย คุณจะได้มันนะครับ คือแม้ตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็นว่าชีวิตของคุณได้อะไรมาบ้างครับ เพราะว่าคุณอาจจะไปมองออกนอกศูนย์กลางอะครับ หรือไปอยู่บนขอบนอกนะครับ ไปอยู่ตรงขอบอะครับ หรือโลกภายนอกมากจนเกินไป มันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เห็นครับว่าคุณมีสิ่งดีๆอะไรอยู่ มันซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ มันอยู่ในจิตวิญญาณ มันอยู่ในความเป็นเด็กของคุณ ดังนั้นผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่บังเอิญมาเจอครับ มันอาจจะเป็นลักษณะที่ไพ่จักรวาลกำลังจะบอกกับคุณว่าเมื่อคุณกลับสู่ศูนย์กลางกับคุณของตัวคุณ คือความเห็นอกเห็นใจ คือความรัก คือจักระที่4 คือการให้การรับ มันมีการให้ มันมีการรับ เมื่อคุณให้อะไรออกไป คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาแน่นอน มันเป็นพลังงานที่ คุณสั่นสะเทือนออกไป คุณมีความรักความเมตตา การชื่นชมตัวเอง การนับถือตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเอง ในสิ่งที่คุณทำ ในงานที่คุณทำ ในชีวิตที่คุณใช้ในแต่ละวัน คุณรู้สึกว่าคุณเห็นค่าของชีวิต คุณรู้สึกว่าคุณมีความซาบซึ้งกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าเห็นค่าของลมหายใจ คุณรู้สึกว่าเห็นค่าของการใช้ชีวิต เห็นค่าของการทำงานของคุณต่างๆ สิ่งที่จักรวาลจะให้กับคุณคือ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ แน่นอนนะครับ เนี่ยแหละครับ มันมีผลผลิตดีๆ เกิดขึ้นมาจากเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านทั้งนั้นเลย ดังนั้นวันนี้จักรวาลนะครับกำลังจะบอกกับคุณว่าสิ่งที่คุณทำอะครับมันไม่ได้สูญเปล่านะครับ พลังงานบวกมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันกำลังเข้ามาหาคุณ แต่คุณต้องไปเคลียร์พลังงานลบๆของคุณก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เคยสั่งจิตสั่งความปรารถนาอะไรออกไปกับจักรวาลนะครับ เป็นความขาด เป็นความรู้สึกหวาดกลัว เป็นความรู้สึกกังวลกระวายใจ เป็นความรู้สึกแบบ ในเชิงที่คุณอาจจะยังไม่ได้นับถือตัวเองมากนัก การนับถือตัวเองคือการเห็นคุณค่าของตัวเอง คือการชื่นชมตัวเองได้ คือการยอมรับตัวเองได้ในด้านที่ดี ในด้านที่ดี ในด้านที่ดี ในด้านที่ไม่ดีต่างๆ เมื่อคุณนะครับตื่นรู้อะครับ หรือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม คุณจะรู้ครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสั่งออกไปก่อนหน้านี้ มันจะต้องเกิดก่อน เพราะว่าจักรวาลนะครับจะทำให้มันเกิดก่อน นะครับ ความปรารถนาอะไรที่คุณเคยสั่งไป เป็นความกลัว เป็นความขาด อะไรก็ตาม มันจะต้องเกิดก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดในจิตใต้สำนึก ในความคิดของคุณ ในความรู้สึกของคุณ มันจะต้องเกิดขึ้นก่อน เพราะว่าจักรวาลจะทำหน้าที่ขยายสิ่งนั้นในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะ เคยบอกกับตัวเองซ้ำๆเป็นพลังงานลบๆมาใช่ไหมครับ ดังนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นก่อน เหมือนคุณ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เหมือนคุณ ไปสั่งของนะครับอย่างหนึ่งกับร้านอาหารตามสั่ง โอเค ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณไปสั่งข้าว ผัดไก่นะครับ ไปสั่งกับเชฟข้าวผัดไก่10จาน คุณไปสั่งข้าวผัดไก่ผิด10จานใช่ไหมครับ แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะกินราดหน้าแทน ดังนั้นเนี่ยเชฟอะครับ ก็จะต้องทำข้าวผัดไก่10จานมาให้คุณกินให้หมดก่อน เมื่อคุณกินให้หมดเนี่ย เขาถึงจะทำราดหน้ามาให้คุณ มันเหมือนกันในกฎของแรงดึงดูดหรือกฎของจักรวาลครับ คือจักรวาลจะต้องส่งสิ่งที่คุณเคยสั่งเดิมๆเดิมๆเดิมๆเนี่ยให้หมดก่อน แล้วเมื่อคุณสั่งความปรารถนาใหม่ เข้าไปครับ มันก็เหมือนเป็นการที่คุณสะสมบุญแล้วสะสมบุญเพื่อไล่ เขาเรียกว่าพลังงานลบใช่ไหมครับ ดังนั้นพลังงานบุญนะครับ ผมมองเป็นพลังงานบวกนะครับ ดังนั้นเนี่ย พลังงานบวกที่คุณสะสมไปเรื่อยๆจากความคิดจากความรู้สึกจากอารมณ์ต่างๆของคุณจะค่อยๆไปไล่ให้พลังงานลบๆที่คุณเคยสั่งไปจักรวาลจะส่งมาแล้วเมื่อถึง จานที่ 9 หรือจานที่ 10 ของคุณ คุณจะได้รับราดหน้านะครับ นั่นก็คือสิ่งที่คุณสั่งออกไปใหม่ ดังนั้นเนี่ยมันคือจุดศูนย์กลางของคุณครับที่คุณต้องโฟกัสมากๆ อารมณ์ของคุณในโลกภายในของคุณทั้งหมด มันคือสิ่งที่คุณควรโฟกัสครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณโฟกัสในโลกภายใน สิ่งที่คุณกระทำในโลกภายในทั้งหมด มันจะเกิดเป็นผลครับที่ตามมาในโลกภายนอกนั่นเอง เมื่อในโลกภายในของคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ เต็มไปด้วยแสงสว่าง Shine brightly like the star you are คือคุณสามารถที่จะเปล่งประกายสิ่งดีๆออกมาจากตัวคุณนะครับ เมื่อนั้นโลกภายนอกของคุณเปลี่ยน เต็มไปด้วยความรักแน่นอนนะครับ แล้วคุณจะได้รับ สิ่งดีๆกลับมานะครับ ไพ่ใบนี้คือต้องบอกว่าบางคนอาจจะเป็นเหมือนทิศทางนะครับ โชคดี อะไรต่างๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์หรือชีวิตใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่สดใสกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ แต่ชีวิตที่สดใส ชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่มันเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามา มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนพลังงานในตัวคุณ ดังนั้นพลังงานของสิ่งดีๆกำลังมาจดจ่อรอให้คุณแล้วนะครับ ผมต้องขอบอกว่าคุณโชคดีมากๆที่คุณมาเจอคลิปนี้ครับ เพราะว่า ให้คุณไปปรับที่ตัวคุณครับ แล้วสิ่งดีๆนั้นจะเข้ามาหาคุณนะครับ ความรักครับ คู่ที่ดีนะครับ partner ที่ดีนะครับ อะไรต่างๆจะเข้ามาหาคุณนะครับ ดังนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ในพลังงานของคุณ จักรวาลจะทำให้คุณต้อง release มันทิ้งไป จักรวาลจะทำให้คุณต้อง ทิ้งบางอย่างทิ้งไปเพื่อมีพื้นที่ว่างให้รับกับสิ่งใหม่ๆนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยใครที่กังวลกระวายใจครับ อะไรที่รู้สึกว่าทำให้คุณเนี่ย ไม่นับถือตัวเอง มันถึงเวลาที่คุณต้องทิ้งมันไป อะไรที่มันไม่ได้บริการชีวิตคุณ งานที่ไม่ได้บริการชีวิตคุณ ความรักที่ไม่บริการชีวิตคุณนะครับ หรือชีวิตอะไรต่างๆที่ไม่ได้บริการชีวิตคุณ คุณมาปรับมาโปรแกรมตัวเองใหม่เพื่อพร้อมรับกับสิ่งดีๆนะครับ ก็อาจจะเป็น message ครับประมาณนี้สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้คลิป random นี้เนี่ยส่งไปถึงคนที่ต้องการได้รับฟัง message นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ